การเปลี่ยนแปลงเนี่ย บางครั้งนะครับโดยส่วนใหญ่พอเปลี่ยนไปแล้วปุ๊บ จะไม่สามารถกลับคืนมาได้ นะอย่างเช่นการที่เรา เผากระดาษนะครับเผากระดาษแล้วกระดาษเกิดการไหม้ขึ้นลุกไหม้ขึ้น แล้วเราไม่สามารถที่จะเอากระดาษที่ไหม้แล้วกลับมาเป็นกระดาษแผ่นขาวใสเหมือนเดิมได้ นะครับ แต่ มันมี กระบวนการหนึ่งครับที่ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้ นะนั่นก็คือ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือสามารถเปลี่ยนกลับไปแล้วก็เปลี่ยนกลับมาได้เปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนกลับไปแล้วเปลี่ยนกลับมาได้นะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแล้วกลับมาไม่ได้เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นะอันนี้คือ สองคำศัพท์นะที่เราจะได้ยินกันนะครับวันนี้คุณครูจะ แนะนำนะครับให้พวกเราได้รู้จักการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพผ่านสื่อที่คุณครูทำมานี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเริ่มจาก ของแข็งก่อนนะครับของแข็งเราคงเคยเห็นน้ำแข็งเคยเห็นไหมครับ อ่าน้ำแข็งนะครับตอนแรกเขาเป็นก้อนอยู่นะเขาเป็นก้อนอยู่มีสถานะเป็นของแข็งนะครับ พอเขาได้รับความร้อน นะเขาได้รับความร้อนนะครับซึ่ง การที่เขาได้รับความร้อนเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกว่า การหลอมเหลวนะครับการหลอมเหลวผู้ช่วยติดให้หน่อยครับแน่นไหม อ่าเรียกว่าการหลอมเหลวนะครับหลอมเหลวคือทำให้ละลายนั่นเองนะครับเราจะเรียกว่าละลายละลายแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์เราจะเรียกว่าการหลอมเหลวนะครับพอเขาหลอมเหลวปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นของเหลวนะเป็นน้ำ ที่พวกเราดื่มนี่แหละครับ คราวนี้เนี่ย กระบวนการยังไม่ได้จบแค่นี้ นะหลังจาก ของเหลวได้รับความร้อนอีกนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเราเอาน้ำไปต้ม เราเคยต้มน้ำทิ้งไว้แล้วลืมไปปิดแก๊สไหมครับเคยไหม อ่าเกิดอะไรขึ้นครับ อ่ากาน้ำไหม้ใช่ไหมครับกาน้ำไหม้ เพราะว่าน้ำ ระเหยออกไปนะครับถูกความร้อนเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแก๊ส กระบวนการนี้เราเรียกว่า อ่ะติดให้หน่อยครับรัชนนท์ อ่ะกระบวนการนี้นะครับเราเรียกว่าการกลายเป็นไอนะครับเราจะเรียกสั้นๆว่าเดือดการเดือดนะครับแต่ตามหลักเราเรียกว่าการกลายเป็นไอ ทีนี้ มันมี อีกกระบวนการหนึ่งนะครับที่เป็นการข้ามขั้นตอนเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นแก๊สเลย อ่าตัวนี้นะครับ ที่คุณครูเคยเห็นในชีวิตประจำวันนะครับที่พวกเราน่าจะพอรู้นะนั่นก็คือลูกเหม็นอ่าพวกเรารู้จักลูกเหม็นไหม อ่าส่วนใหญ่จะรู้จักลูกเหม็นเนี่ยนะครับมันจะลูกกลมๆลีๆคล้ายกับเมนทอสนะครับแต่กลิ่นนี่บ่งบอกได้เลยว่าไม่ใช่เมนทอสนะครับกลิ่นแรงมาก ส่วนใหญ่เราจะเอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าหรือไม่ก็เอาไว้ตาม โถปัสสาวะโถส้วมนะครับเพื่อดับกลิ่นนะเป้าหมายหลักคือดับกลิ่นแล้วก็ไล่แมลงสาบ นะครับที่เป็นพาหะนำโรคนะครับ อ่าสิ่งนี้ก็คือ เราเรียกว่าอะไรนะครับ การที่ของแข็งเปลี่ยนไปเป็นแก๊สเลยนะครับโดยที่ไม่เป็นของเหลวเราเรียกว่าการระเหิดครับ อ่าติดให้แน่นๆให้หน่อยนะครับ เราเรียกว่าการระเหิด อ่าแต่อย่างที่คุณครูบอกนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสามารถเปลี่ยนกลับไป แล้วเปลี่ยนกลับมาได้การที่เขาจะเปลี่ยนกลับมาเขาต้องทำยังไงนะครับ กระบวนการนี้คือเขารับความร้อน นะครับแต่ต่อไปการที่เขาจะกลับมาได้เหมือนเดิมเขาต้องใช้การลดอุณหภูมิหรือการใช้ความเย็นครับอ่ะเดี๋ยวผู้ช่วยช่วยแกะข้อความแล้วก็ลูกศรออกให้หน่อยครับ เนี่ยเออ ข้อความไม่ต้องนะครับข้อความ ลูกศรติด เอาข้อความให้คุณครูเลยครับ มา เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ติดข้างบนให้หน่อยนะครับ อ่ะการที่แก๊สจะกลับมา เป็นของเหลวได้ต้องทำยังไงนะครับ อ่าก็คือต้องทำให้เขาเย็นลงต้องทำให้แก๊สตัวนี้เย็นลงนะครับ แล้ว ในชีวิตประจำวันอะไรครับที่เราเจอกระบวนการนี้นะครับ พวกเรา เคยเจอฝนตกไหมครับ เคยเห็นสถานการณ์ที่ฝนตกไหม นั่นแหละครับตอนแรก เราจะเห็นเป็นกลุ่มก้อนเมฆก่อนก่อนที่ฝนจะตกนะครับกลุ่มก้อนเมฆตัวนั้นก็คือไอน้ำก็คือน้ำที่อยู่ในสถานะแก๊สนี่แหละนะครับพอเขาได้รับความเย็นมากๆนะครับเขาจะเริ่มจับตัวเป็นก้อนนะครับ กระบวนการนี้เราเรียกว่าการควบแน่นนะครับ เขาจะควบแน่น แล้วก็ตกลงมา เป็นน้ำฝนนะครับกลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งหนึ่ง อ่าแต่ทีนี้ การที่ของเหลวจะกลับมาเป็นของแข็งเราต้องทำยังไงครับมีใครรู้ อ่าต้องทำให้เขาเย็นลงกว่านี้อีก นะเราเรียกว่าการแข็งตัวนะครับการแข็งตัว อ่าส่วน การที่แก๊สจะกลับมาเป็นของแข็งได้เลยมีไหมนะครับมี นะครับเราเรียกว่าการระเหิดกลับ พวกเราเคยเห็น น้ำแข็งที่มัน เป็นไอไหมครับแล้วก็ลอยขึ้นมาเราเรียกว่าน้ำแข็งแห้ง นั่นแหละครับน้ำแข็งแห้งเกิดจากการเอาแก๊ส คาร์บอนไดออกไซด์นะครับไปให้ความเย็นนะครับไปให้ความเย็นนะแล้วก็จะกลับมาเป็นของแข็งเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นของแข็งแล้วก็กลายเป็นไอนะครับถามว่า น้ำแข็งแห้งกับน้ำแข็งปกติต่างกันไหม คำตอบคือต่างครับ เพราะว่าน้ำแข็งที่เราใช้ดื่มเกิดจากของเหลวที่เป็นน้ำ แต่น้ำแข็งแห้งนะเกิดจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เกิดการระเหิดกลับกลายเป็นของแข็งนะครับ อ่านี่แหละครับคือความอัศจรรย์ของโลกใบนี้นะครับมีบางสิ่งที่สามารถเปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมาเปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมาได้นะครับและในขณะเดียวกันบางสิ่งเมื่อเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่สามารถกลับคืนมาได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือความรู้นะครับที่จะให้พวกเราในวันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะปล่อยพวกเรา ทำ quest ต่างๆที่เราได้รับนะครับใครที่ยังไม่ได้นำเสนอก็จะได้นำเสนอในวันนี้นะครับส่วนใครได้ quest ใหม่ภารกิจใหม่ก็ทำต่อไปครับคุณครูจบเพียงเท่านี้ครับโอเค
อน แก๊สก็จะเปลี่ยนเป็นของเหลว และเมื่อเราลดความร้อนไปเรื่อยๆ ของเหลวก็จะเปลี่ยนเป็นของแข็งค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ งั้นเราวาดฟักทองนะ และเมื่อเราลดความร้อน ไอน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นของเหลว และเมื่อเราลดความร้อนไปเรื่อยๆ ไอ ของแข็ง สรุปได้ว่า ไอน้ำจะเปลี่ยนเป็นของเหลว และเมื่อ เกราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน พวกเรามาจากแคนธรณีวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนองานเรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร จากการทดลองสรุปผลได้ว่า
สารบางชนิด หรือการเผาไหม้สารสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ